บาทค่ะ
สิบบาท
เผือกโลแปดสิบบาทแล้วจ้ะ
โอ
กะทิโลเจ็ดสิบบาท
้
อันนี้ไม่ ไม่ใช่
มีมีกี่อันอ่ะ
มีอย่างเดียวค่ะ
เอาไปที่ร้านไปที่ร้านก่อน หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 
ชิมได้นะคะ ไม่น่าจะชิมฟรีได้
ชิมฟรีได้ด้วยโอ้ใจดีจัง
ค่ะลองชิมเลยค่ะ จะได้รู้รสชาติเป็นยังไงก่อนซื้อไป
เหรอ มีมีกี่อัน
ไม่ได้นับค่ะ
เหรอ
จะเอามื้อนี้เหรอคะ
เอาจะเอาหมดนี่เดี๋ยวจะไป เอาไปให้ลิง
ให้ลิง
<laughs> อยากเอาไปเลี้ยงลิง
ก็ห่อละสิบบาท
อ่า ลองนับที่มีเท่าไหร่
ลองนี่นะ
อ่าอ่า แล้วขายคนเดียวเหรอ
แม่มานู่นจ้ะ
อ๋อ
สี่ หก แปด สิบ อืม
ขายประจำอะครับ อ่านับก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> อุ้ย
สี่
อันละ ข้าวเหนียว ปิ้งร้อน
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สามเก้าห่อค่ะ
ๆสามสิบเก้าขายหมดแล้วกลับบ้านเลยไหม
ก็เดี๋ยวไปซื้อของทำต่อ
อ๋อซื้อของทำต่อขายพวกนี้ อ่ะเอาโอเคเอาหมด ก็ได้กลับบ้านเนาะ
ค่ะ
แล้วขายดีไหมวันหนึ่ง
ก็เรื่อยๆบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ดี
เหรอ
จ้ะ นับเสร็จนี้ก่อนนะนับเสร็จนี้ก่อน
ไม่เป็นไรครับรวมไปเลย
สาม สี่ หก แปดเก้า
ทั้งหมดเท่าไหร่สามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ตังค์พอป่ะเนี่ย มีไอ้พร้อมเพย์อะไรไหม
ไม่มีค่ะ
สายหาแล้วตังค์พอป่ะไม่รู้ โอ้ตาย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาที่พอไปก็ได้จ้ะ
ฮะ
เอาที่พอไปก็ได้ค่ะ
เอาเอาเอาแค่พอไปก่อนเนาะเพราะว่าไม่ได้กดตังค์มาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนับตังค์ก่อน
จ้ะ ค่ะ
อ่าลองดูสินับเท่าไหร่มีมีเท่าไหร่
สองร้อย สองสามสี่
อ่า
ห้า
สามร้อย
สามร้อย
<laughs> ไม่ได้เอาตังค์มา
จ้ะสามร้อย
โอเคเอาเลยเอาแค่แค่นี้พอ
จ้ะเอาให้นะคะ
อ่าสามสามร้อยเนาะ
อันอันนี้เก้าใช่ไหม
อาจ้ะ
อันนี้เก้าอันนี้เป็นสิบ
อ่า โอ้กะจะเหมาให้หมด <laughs> ตังค์ไม่พอไม่ได้ดูตังค์
<laughs> เป็นไรค่ะ ขายได้มาก็ซื้อของกำไรวันหนึ่งแทบแค่สองร้อยกว่าบาท
เออ เออก็ยังดีเนาะ
เพราะของมันแพงค่ะ
อืมจ้ะ แล้วปกติขายอะไรอ่ะ
ขายกับแม่ค่ะ
อ๋อ ขายหมดทุกวันไหม
หมดค่ะขายหมดเลยจ้ะหมดแล้วก็ทำใหม่
ปกติหมดกี่กี่โมง
ประมาณ บ่ายสองบ่ายโมงกว่าบ่ายสอง
อ๋อเอาวันนี้น่าจะหมดไวแล้ว <laughs> อ่าโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวจะไปเลี้ยงลิงอ่ะ
ได้นะ